ส้มตำพม่าครับเขาเอาเอามะละกอเหรอครับไปทำใส่อะไรบ้าง,อง,อางส้มตำบันลเลิงผมไม่ได้กินนะใส่อะไรบ้าง

ไม่ปรุงเลยครับเขาใส่ขวไปแล้วเหรอตำเฉยๆนี่มีขวก็ใส่ก็งใส่ไปแล้วนะแมาโม้มาเชื่อเลยว่แเาลิกขาะไรับ